สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับ ย้ายแล้วครับผมย้ายกลับบ้านแล้วครับวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่พลับพลาชัยครับ จะย้ายกลับบ้านเกิดแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับผมกับ โครงการโคกหนองนาโมเดลครับผม ของอำเภอพลับพลาชัยครับ หกแปลงครับจัดการเรียบร้อยครับผม จะกลับบ้านเกิดแล้วครับผม ที่อำเภอกระสังครับตอนนี้ก็เดินออกมารอที่ปากทางครับ หลบอยู่ในมุมมืดครับตรงนี้ฮะ หลบอยู่ในป่าครับรอเจ้าเทรลเลอร์ครับ เจ้าสล็อตค้าข้าวเบอร์สามสิบสามครับอาจารย์ปลั๊กกำลัง เหยียบมาครับผมเนาะ อันนี้ไม่อยากให้เข้าไปข้างในครับผมก็เลยว่าออกมารอด้านนอกครับ เนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่อยากออกมาด้านนอกมากครับมันเป็นรถใหญ่ ก็รอ รถเราพวกเรามาครับเทรลเลอร์เรามาก็จะขึ้นแล้วก็รีบออกไปเลยครับผม ย้ายข้ามเลยครับทีนี้ เส้นทางของพวกเราครับยาวไกลเหลือเกิน กับทีมงานสำหรับขุดโคกหนองนาครับเนาะ จะย้ายไปทำการที่ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับแปลงที่มีปัญหาเรื่องของการเจาะ เรื่องของการขุดครับเพราะว่าเรื่องของสภาพหน้าดิน มีปัญหาช่วงฝนตกชุกครับ ช่วงนี้ก็ ทิ้งช่วงมาสามวันสี่วันนี้น่าจะแห้งครับแล้วก็พวกเราก็น่าจะได้ไปถึงรีบจัดครับ รีบจัดรีบจบครับ นี่ครับทางสัญจรช่วงนี้รถเยอะครับ อันนี้เป็นเส้นของพระพลาชัยครับประโคนชัยกระสังครับ เส้นนี้ทำใหม่ก็อย่างสวยงามเลยครับเนาะ ยังใหญ่เลยฮะ เราก็รอเทรลเลอร์มาครับเพื่อที่จะมาถึงแล้วก็จัดขึ้นเลยครับจะได้ไม่ เสียเวลาครับผม ไม่ต้องโอเอลังเลใจนะรีบขึ้นรีบไป มันจะมืดครับวันนี้น่าจะมืดจะค่ำอีกแน่นอนครับผมกับทีมงานของพวกเรา รถเทรลเลอร์มีปัญหานิดนึงครับวันนี้ก็ เพลาข้างขาทั้งหมดครับ อาจารย์ปลักก็จัดการครับคนเดียวโอ้ก็สงสารครับ ช่างใหญ่ของพวกเราเนาะ ช่วงรอรถเทรลเลอร์ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยครับเนาะ เรานู่นเล่านี่เพื่อ รอเทรลเลอร์มาถึงก็จะได้จัดการขึ้นครับผม นี่ฮะ เรารอบนถนนหลวงครับผมเนาะ นั่งบนรถรอกันนะครับ เราไม่ได้ข้ามมาฝั่งนี้ครับเราจะขึ้นฝั่งนู้นไปเลยครับผมเนาะขึ้นเส้นฝั่ง ทางที่รถ เจ้า เอส เค สองร้อยออกมาครับ ก็จะให้เจ้า เทรลเลอร์จอดแล้วก็ขึ้นเลยครับผมเนาะ แล้วก็จะได้ไปเลย เหนื่อยครับผมเนาะทำงานแข่งกับเวลาครับแล้วก็ พวกเราต้องเคลื่อนย้ายบ่อยครับ เมื่อวานก็ย้ายมาช่วงบ่ายๆครับจัดการแล้วก็วันนี้ก็เสร็จบ่ายครับเนาะ เราเสร็จตั้งแต่ช่วงบ่ายครับ กับงานของพวกเราครับแต่ว่าต้องรอรถเทรลเลอร์ครับจริงๆถ้าเราเริ่มไม่มีปัญหาป่านนี้เราย้ายกลับไปถึง ลำดวนเรียบร้อยครับถ้าเทรลเลอร์จอดรอเราเนาะ ส่วนมากก็เป็นแต่เทรลเลอร์จอดรอครับแต่ว่าวันนี้มันมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของเทรลเลอร์มีปัญหาครับเนาะ เทรลเลอร์ก็ เพลาข้างขาดบ่อยเหลือเกินครับ นี่ฮะเนาะ ยืนตั้งตาคอยนะครับมาแล้วครับผม กับจานปลั๊กครับ นี่ฮะ เหยียบมาแล้วครับผม จะให้ไปยูเทิร์นกลับมาครับ โอ้โห ยูเทิร์นกลับมาปลั๊กขึ้นฝั่งนั้นแหละ นี่ฮะ สายโหดครับ ของแท้ครับ โหดเหลือๆครับกับปลั๊กสายโหดครับโอ้โหดูมันทำ ยอดเลยครับ มันตีโค้งแบบ ไม่อายใครเลยครับ กับเจ้า ฮีโน่ครับ เอฟ สิบเจ็ด ของเราครับ เราไปช่วยกันโบกแล้วครับ ออกมาแล้วครับผม ระวังครับเส้นทางก็เราย้อนย้อนสอนนะครับ ต้องระมัดระวังเต็มที่ครับ ระวังระวังนะ เมดีนะเมดีระวังนะ ก็มาถึงก็รอแต่เทเลอร์ครับรถรอละ เทเลอร์หันหัวปั๊บก็ขึ้นเลยครับผม กับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ ทีมงานสำหรับขุดโคกน้องนา โอ้ ระวังระวังระวัง ลักแมงมุมตะกระดาษเลย เอ้ยฮะ ต้องระมัดระวังกันหน่อยครับผมเพราะการทำงานมันอันตรายครับผม โอ้โห ระวังระวังระวัง เราลุยเราลุย ระวังระวังระวังอ่ะ เรียบร้อยครับผมกับเจ้า เอส เค สองร้อยครับ ขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อยครับปลอดภัยครับ มืออาชีพมากๆครับกับทีมงานของเราสำหรับขุดโคกน้องนาครับ นี่ฮะโอ้ ย้ายเกือบทุกวันครับกับทีมงานของเรา ย้ายเป็นว่าเล่น ลักถอยอีกลัก แล้วไปถอยบ่ โอ้ ใจเย็น ใจร่มๆครับ ไปแล้วครับผม คลิปนี้ ขออนุญาตจบไปตรงนี้นะครับสวัสดีครับ